ขาหน้าขึ้น
ออด <laughs> ออดเบิดสภาพเดี๋ยวมึงนอนแผ่อยู่โอ้ย
ยกขาหน้าขึ้น ยกขาหน้าขึ้น
ออดเอ้ยออด
ยกขาหลัง ยกขาหลังขึ้น หำหำ
<laughs>
หำ
ใส่แขวมัน ลำไยกัดบอกออดดูลำไย
มันหลับเลย
แขวมันออกแล้ว เออ
นอนเลย
ลำไยลำไยลำไยไม่นี่ลำไย กัดบอกออดดูนี่มันก็นอนคักแต่
มูมูมู ขาหน้าขึ้น ขาหน้าขึ้น ขาหน้า ขาหลัง
<laughs>
ขาหลัง
ออดเด้บอกออด
น้ำไม่อาบมึง มันจะกินดิน
ตีมันดู นอนคือเลยเด้
ลุกขึ้นลุกขึ้น
ลำไยมากัดบอดดูลำไยลำไย มากัดบอดดูนี่ ลำไย
มันพักออกมาแล้วมันก็ตื่น
ลำไยกัดมันเลย กัดมันเลยมันนอนอยู่นั่น
มันตื่นเนี่ย
ไปกัดบอด มันก็เห็นเจ้าลูกปะมันข่อยมันไม่อยากให้ลูกเด่น
มาลงหมูลงหมู หมูลงหมู เอ้
เบิ่ม
ย
<laughs> เอามันก็จะตีมัน
ยกขาขึ้นยกขาหน้าขึ้นยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้นยกขึ้น เออยกขาหลัง
ข่อยจับมันบ่ได้
ยกขาหลังขึ้น
มันนอนน้ำเจ้าโดนเด้ เจ้าเอาดูสิข่อยสิจัดการมัน มานี่ จับแน่มา อืมหลับตาปุยปุยที่เถนอก เขียวออกก็ได้นี่เขียวนี่ดูเขียวดู อย่าดีมึนหลายมึง มึงอย่ามึนหลายมึงอย่ามึนหลายมึงอย่ามึนหลายบอกให้ฟังแน่ บ่แม่นบอกเราไปทั่วทีบ บอกเราไปทั่วบอกเราไปทั่วทีบน้ำเอิญให้หูกลับ